เดี๋ยวมาต่อฝั่งนี้นะครับจะเป็น หลังตลาดทรัพย์สิน หลังตลาดทรัพย์สินนะฮะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูครับ ครับ จะเห็นว่าน้ำเริ่มมาแล้วนะครับ น้ำเยอะเลย นี่หลัง หลังศาลเจ้าเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็จะเป็นตลาดทรัพย์สิน ตรงนู้นจะเห็นสะพานอ่าสะพานที่เรา มองมาเมื่อเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เห็นว่าน้ำเริ่มมาแล้ว นี่นะครับ เห็นชัด กล้องมันมองชัดมากกว่าตาเราอีกนะฮะ หรือว่าตาผมไม่ดีวะ เนี่ยนะฮะ เนี่ยคือศาลเจ้าศาลเจ้าแม่ กวนอิมนะครับ จำชื่อไม่ได้ <laughs> จำชื่อจำชื่อศาลเจ้าไม่ได้ ตรงนู้นเป็นโรงเรียนเทคนิค นะ ก็จะเห็น ฝั่งโน้นถัดจากสะพานไปทางโน้นก็จะเป็น ลานอเนกประสงค์เมื่อคลิปที่แล้วแล้วก็เป็น โรงพยาบาล เจ้าพระยายมราชนะครับ เนี่ยดูนะครับเนี่ยศาลเจ้าก็จะมีโป๊ะ ให้อาหารนะครับ วันนี้ก็ยังยังน้ำยังไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นะครับ ปกติคือขึ้นมาท่วมตรงบันไดตรงนั้นเลย นั่นคือปกตินะครับ ถ้า ปีที่แล้วจะเห็นรอยรอยคราบน้ำปีที่แล้วนะครับเนี่ย ก็เยอะพอสมควรนะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ ปีนี้เห็นว่าหนักๆไม่ไม่รู้ว่า หนักคือมากน้อยแค่ไหน ตรงนี้เดี๋ยวถ่ายไว้ให้ดูก่อน เพื่อ ตอนน้ำมาเยอะๆก็ก็เดี๋ยวติดตามสถานการณ์ให้นะครับ เห็นชัดเย็นๆมาก็จะมีคนมานั่งตกปลามานั่งดื่มนั่ง คุยกัน ตรงนี้ก็โอเคนะครับถือว่าดี เดี๋ยวไปทางนู้นมันจะมีอีกช่วงหนึ่งที่ เป็นช่วงโค้งโค้งมันก็จะเหมาะมีไฟมันจะเป็นหลังอ่า สวนสาธารณะนะครับ นี่ก็ถือว่าน้ำเริ่มเริ่มไหลแรงแล้วฮะเริ่มไหลแรงแล้วดูนะครับ เนี่ย เดี๋ยวไปดูทางนู้นต่อครับ